เฮ้ยเก่งเกินเก่งเกินโอ้โอ้โอ้ ทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7 ตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ มา
แกใครด่า
ขออยู่ฝั่งนี้บ้าง อ่ะหัวเราะทำไม มีอะไรน่าขำวะ ไม่มีอะไรน่าขำให้อยู่ฝั่งนั้นเลยใจดีมากหัวเราะอะไร ตลกมากไหม ฮะ
ตลกตลกเธอ
ตลกมากไหมฮะ
เอาไปไม่หัวเราะกันอะ
แค่ได้อยู่ฝั่ง boyfriend อะผิดตรงไหน เล่นฝั่งบอสเยอะละเล่นฝั่ง boyfriend บ้าง
3, 2, 1, go!
โอ้ยเหี้ยตกใจ
มาตรงตกใจเลย เพลงอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น
จะรู้กับเธอว่าด้วยนะ
มา ตืดตืด โอ้ ใครมันมา reset ใกล้ๆหูวะ ตืดตืดตืด พลาดหน่อยดิ พลาดหน่อยพลาดหน่อย <laughs>
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสียเหรียญ <laughs>
ดูดิดูดิ
เฮ้ยเหรียญมีตั้ง20เลยนะ
โอ้เหรียญเขา79ก็เสียยังไม่เป็นไรเลย
ก็ได้ไหมแล้วไงพูดได้ดีหว่า
เธอต้องชนะก็ดิ
แน่นอน
ตั้ง1 นาทีเลย
เฮ้ย ไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็ชนะละ <laughs>
อ๋อจะกดได้กูดเออนั่น
เรียบร้อยออกเอาไว้
เกาหัวเอง
เติร์ด
รู้สึกว่าช่วงนี้ต้องได้อาบน้ำทุกวันไอยอาบน้ำสระผมทุกวัน ร้อน
ก็ยังไม่พลาดเลยอ่ะ
ไม้เคว้งหัวแม่งอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันกลายเป็นเกม PVP ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้ก็ทำไปแล้วมันได้
โอ้ โอ้ยชนะแล้วเนี่ย หรือเปล่าวะ โอ้ ชนะแล้ว
อะไรแล้ว
โอ้ <laughs>
ลิ้นเป็นไรฮะลิ้นเป็นไร
ฮะลิ้นเป็นลิ้นไง
ลิ้นเป็นไร
มาอยู่ฝั่งไวเฟนแหละ <laughs> ฝั่งนี้อ่ะ เล่นง่ายสุดแล้วไม่อยากจะพูดเยอะ
มันก็เหมือนกันเลย
อะไรนะเหมือนกัน อ๋อโอเคเว้ยเหมือนกันนะ
หยิบกลัวขึ้นมาเขาจะตีเธอด้วยคีย์บอร์ดนะ
โอ้ยไม่เล่นนะครับไม่เล่นไม่เล่น เพลงอะไรไม่เห็นรู้จักเลย เอาด่านธรรมดานี่แหละไม่ต้องเอาด่านอะไรหาเฮ้ย
เปิดไมค์ในเกมทำไม
กูเปิดไมค์ทำไมเกมแล้ววะ อะไรหัวเราะอะไร
อยู่ก็เปิดไมค์ในเกม
กดไปโดนมั้งเมื่อกี้ ดูดิครับเขาเอาท่าเดียวกับผมมาใช้
เดี๋ยวนะ
พลาดแน่พลาดแน่แช่งแช่ง
ผ่านแล้ว ผ่าน เย่เลย
อ้าวโอ้โหปล่อยไปสี่ตัวเลย ต่อให้ต่อให้ เดี๋ยวก็ว่าแล้วเนี่ยมันสักแบบ10ตัวไป
เกิน
ตื้อดื้อดื้อดื้อ เฮ้ย
ไหน
ฮึบ <laughs> เกือบพลาดเมื่อกี้ พลาดดิ4ตัวเอง
จะมาพาก็ตรงนี้ มันกระตุกนี่แหละ
ว้าว
เฟรมเลยไม่ตก
เออ
ถึงชอบเลือกศาสตร์เนี่ยมันไม่ต้องโหลดอะไรเยอะ
ไม่ได้เลือกด่านเลย มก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 
ไม่เขาบอกว่า
เออดี ผ่านอู้11ตัวแล้วเหรอไวจังเลยเพิ่งเห็นนะเนี่ยแย่จัง หัวเราะขำอร่อย <laughs> รู้เรียน
ดีว่ะโอ้โห เป็นยังไงนะ
12ตัวเลย
คุณผลเยี่ยมไหม
เฮ้ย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 
เขาเลือกแมปเพจได้เปิด
ไม่เลือกครับไม่เลือกไม่ให้เลือก
เลือกเลย
มันโลกไม่เอา ไม่เลือก
ไม่เอาจะเอา
no
เอาจะเอา
ไม่ให้
ไป
ไม่
ไป
no
ไป
no
ไป
เออ
ไม่ได้เพลงนี้ว่ะ
อ๋อระดับ normal ระดับ normal มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยาก
แบบไม่ยากกันเลย
โอ้เก่งจังครับเก่งจังครับ โอ้โอ้กดรัวโอ้โอ้โอ้คีย์บอร์ดล้วน <laughs> โอเครัวๆเลย
ไม่เลย
อะไร ฝั่งนี้ไม่เห็นมีโน้ตแบบนั้นเลย
ที่ฝั่งนี้ไหม
ไม่
ไม่เพลงที่นี่เป็นหวานโคตรเท่เลย ไม่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ฝั่ง
นะ
เธอภาพจากไหน
พลาดตอนแรกลืมกด โอ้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 สัก100ตัวไป ขอสัก100ตัว
รังแกคนอ่อนแอ
อะไร <laughs> พูดอะไรไม่ได้ยิน
รังแกคนอ่อนแอเลยนะ
อ่อนแอขนาดนั้นเลย
แกเป็นคนอย่างนั้น
<laughs>
ใช่
เฮ้ยมีไมซิเวอร์ไม่อ่อนแอแล้วนะ ใช่เปล่าเราเนี่ยขี้โม้ <laughs> มีไมซิเวอร์ไม่อ่อนแอนะเว้ย
เคยกดไม่ติดเลย
<laughs> คีย์บอร์ดพังเอ้ยคีย์บอร์ดกดไม่ได้กดเกิน3ปุ่มไม่ได้ อะไรเนี่ย กด3ปุ่มไม่ได้ เกินไปเป้า กดเกิน3ปุ่มไม่ได้
มันเกิดได้ หาปุ่มบางอันอะ
ไม่ถึงเอาสัก100ตัวไป
กิน
มาโกงมาเกินไร ไม่ เกมเพลงนี้เท่าเทียมกดเหมือนกันหมด
เหนื่อยใจ
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยใจกับแฟนตัวเอง
<laughs> ฝั่งนู้นง่ายกว่านะ
ไอ้ฝั่งโน้นง่ายกว่า
<laughs>
เขาเล่นมาเสาผักแล้วเธอจะอยากพูด
โอ้ยเล่นโลไม่รู้ ครับไม่รู้
ไม่รู้เลยคุยยังไง เดี๋ยว
<laughs> 100ตัวไป100ตัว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 
อ๋อเคยแย่เลย
100ตัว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 
ก็แย่เลย
100 ตัว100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  ตัว
ฝั่งนู้นเขา
<laughs> เย้
ฝั่งนู้นเขาเล่นผ้าแค่104ตัวเองนะเธอฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะบอกเลย
100ตัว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 
ถึงแล้ว
มาถึงแล้วเหรอ
ไม่ใครเล่นกูถาม
ในเมื่อมันทำให้ทุกคนเล่นได้เราก็ต้องเล่นกันได้อยู่แล้ว
มันก็เถอะ
<laughs>
มันก็เยอะเธออย่างนั้นอ่ะ
เออดีดีนะ
ร้อยแน่เลยเนี่ย อ้าวไม่โดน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  200แล้วเรียบร้อยมือไปโดนวินโดว์ แย่เลย
เออ ตื้อ
200 เลยแม่งมือไปโดนวินโดว์อ่ะเอ๊ะ
เอ้ยโม่ <laughs> ว่า200เลยเหรอเยอะขนาดนั้นเลย200ตัวเลยเหรอเลขสวยดีเลขสวยดี222เลยนะ
ก็ 22ด้วย
เลข โอ้ สวยดีสวยดีสวยดีเอาเพลงอะไรดีนะ
เราเลือกแล้วมันต้องเป็นสิทธิ์ของเรา
อะไรนะ
เราเลือกเพลงแล้วเป็นสิทธิ์ของเรา
พูดอะไรไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ต้องรู้เรื่องหรอก
เดี๋ยวกดเลือกด้วยเองเดี๋ยวได้แน่นอน เอา no ทำไมมันเป็น normal อ่ะ
ไม่แค่ normal ไม่เหรอ
อ๋อเหรอ ต่อให้ติดตัว
ต่อนะ
โอ้
บอกกับน้องสา
เพลงอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น
ไม่เอา
โอ้ my god คิมิโนโตะ โอ้
ที่พี่มาโจ้
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ แม่บ้านไหนอ่ะ อุตส่าห์ต่อให้ เอาผ้าให้สัก10ตัว
ใช่ไม่ผ่าน
ออซิกเกิน โอ้
อืม
ฮะ
เอาอะไร
เฮ้ยโจชนะแล้วอย่างเงี้ยเห็นแบทเยอะเหมือนกันนี่เราอะ <laughs>
เออยังไงเธอก็ชนะเพราะกดไม่ได้แม่นขนาดนั้นปะล่ะ
เออกดไปมุ้ย
Hey, how's it going? I'm Jack, and today I'm here to tell you about the word octagon. Now, octagon is an amazing shape that has 8 fantastic sides and 8 awesome angles.
เฮ้ย
Here, let me show you.
โอ้ what the fuck โน้ตอะไรวะ โอ้ยพลาดแล้วอีกชนะแล้ว
เชื่อไหม
ตื้อตื้อ ลิขสิทธิ์ ถึงจะไม่ได้อ่านคลิปก็เถอะ <laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> คิมิโนโตะเมื่อกี้เห็นเสียงผู้หญิงด้วยแหละ คิมิโนโตะ
มีแต่ตัว
แม่งมาทุกเสียงเลย
แรกๆก็มีกำลังตายอยู่
No โอ้โอ้ปอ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 
อันมัน
<laughs> มันอะไรเรา โอ้ โอ้ อยู่แล้วครับ
อืม อืม เจอตกแม่งเลย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เนี่ยขอเลือกได้เปล่าขอเลือกได้เปล่าขอเลือกนะขอเลือกนะ
ใช่ตามสบาย
เลือกด่านเลยเลือกด่านเลยเอาด่านอะไรเอาด่านก่อนเอาด่านก่อนเอานี่ก็ได้นี่ด่านนี้ไม่แหลกด่านนี้ไม่แหลก มั้ง เดี๋ยวเขาเลือกเดี๋ยวเขาเลือก เดี๋ยวเขาเลือกเองเดี๋ยวเขาเลือกเองโอเคเป่า
โอเคโอเค
เล่นได้แน่นอน
4 3 2 1 What the fuck เพลงนี้มันไม่ได้เล่นได้นะ
เล่นได้เล่นได้ หมายถึงฝั่งเนี้ยเล่นได้
ไม่เออเขียนชื่อมันเดียวไม่
ชนะแน่นอนเพลงนี้
เล่นนะ
เฮ้ยเก่งเกินเก่งเกินโอ้โอ้โอ้
มันบูลลี่เลย
โอ้ เอ๊ก็ได้อยู่ แล้วมาแต้มรถอ่ะ
เอารถอะไร เอ้พ่อมึงเล่นเถอะ กู ไอ้พ่อมึงเล่นเถอะ อ๋อ
เห็นไหมง่ายเห็นป่ะ โอ้ เฮ้ยพลาด300ตัวครับเอาพลาดพันตัวเลยเยอะเยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า 1K เลยเหรอเยอะไปไหมเยอะไปไหมฮะ 1K เลยเหรอ โอ้
เขาไม่ค่อย frame rate เลย frame rate ตกแบบไอ้เชี่ยแทบค้างอ่ะ
<laughs>
Wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.